ไหน
สิบ J
เท่าไหร่
สิบรู ร้อยหกสิบห้า
มิโอ ร้อยหกห้าใช่ไหมสิบรูเนาะ
ใช่ สิบเอ็ด อืมอืม อืมเยอะกว่ากันเยอะ
เยอะไหม ไหน อันนี้กี่รูไหมไอ้เจ้ากุ้ย
สี่รู
สี่รู ทีนี้ใส่สิบรู
ครับ
อ่าลองดู
ทำไมมันร้อนแต่ว่าเนาะ
อ้าวก็มันอยู่ติดกับไอ้นั่นเนาะ ติดตั้งนะครับโดยช่างทีนนะครับ เพราะ
ช่างทีมพาแรง
น้ำมันเครื่องเยิ้มไหมไม่เยิ้มแล้วเนาะ
ไม่ครับ
กูไปเอาน็อตใส่สักสองสามวันวะ
เสียบเลย เปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับรถเจ้ากุยวันนี้เพิ่มเติมนะครับ
อ่ะทำไมหัวไม่เหมือนกันกุย
อ้าวชิบหาย
กดถูกไหมดิ
ไม่เกี่ยว เหมือนไหม
เหมือนเลย เฮ้ยหัวนี่มันจะใหญ่กว่าดิ
อ้าวอะไรเนี่ย อืม
เรียบร้อยเลยวัยรุ่น
แปลงหัวได้ไหม
โคตรจังเลยทีนี้
อืมอะไรวะ ฮะมีหัวมันแปลงไหม
ต้องหาหัวที่มันเสียบได้พอดีกันดิ
ไหนได้ตัวไหน
ตัวนี้
นี่นะครับได้เซ็นเซอร์ตัวนี้แปลงดีนะเว้ยลูกพี่มีชุดไฟมีโอหนึ่งสองห้าเก็บไว้
ไม่รู้สั่งหัวฉีด
ใช่ไอ้นี่มันชุดไฟคลิกเดคลิกหนึ่งสองห้า ใช่มีโอ ใช่แล้วนี่นี่นี่ฟิวคอยนี่ เออ โอ้โหกางไกรชิบหายละ กางไกรพังหมดแล้วแหละ กี่บาทวะหัวฉีดเจ้าคุย ฮะ เท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่
ว้า ใช้ได้นานเท่าไหร่วะเฮ้ย ไม่มีส่วนลดด้วยนี่
มี
ตามจริงเท่าไหร่
ตามจริงมันสามร้อยเท่าไหร่นี่แหละ
สามร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ
สามร้อยเจ็ดสิบกว่ามั้ง
นั่นแหละ
สามร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เลอ
ได้ส่วนลดมาเหลือร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เออดี
สองร้อยอ่ะ
เออ
ก็มาสั่งสองร้อยได้ส่วนลด
เออเดี๋ยวรู้กันว่ามันจะจิตจาดไหม
แต่น่าจะไม่ใช่ตัวของมันใช่ไหมพี่
กันหมดเลย
นั่นแหละ เหมือนกันเลยเลย ครับ
อ่าทีนี้แหละ
อืมนานแล้ว
เอาฮึ
นี่พี่ไม่ได้เสียบปลั๊กเลยนะ
ฮึบช่างเมฆเป็นคนเสียบเสียบไปเข้าทีน เออเอา
ดูกัน ไม่จับไป
เป็นไงวะ ฮะ ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะหัวฉีดใหม่
แบตมันจะหลุดพี่
เป็นไง หนาหรือบาง
นะ
หนาใช่ไหม ช่างกุยบอกว่าหนานะครับเปลี่ยนเบอร์น้ำมันหรือยัง
ยัง
อันนี้น้ำมันอะไร
เก้าห้า
จะใส่อะไร
ยี่ยี่สิบ
เออเอาลองดู
ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวจะเปิด
สายไว้นั่นนะ
ไม่เก่งเอามือล้วงปิดอันนี้ไว้ จับอันนี้ไว้ จับไว้เลย
เออ
ได้ยัง
เออ
ช่างเมฆนี่วันนี้ไม่ธรรม